สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูแทมอีกแล้วในรายการ สนุกคิดกับวิทยาศาสตร์ เก่งมากค่ะเด็กๆ อ้าววันนี้เราก็มา ทำการทดลองกันอีกหนึ่งครั้งอ่าเด็กๆอยากรู้ไหมว่าการทดลองในครั้งนี้จะชื่อตอนว่าอะไรและจะเกี่ยวกับอะไรในสิ่งรอบตัวเด็กๆ เด็กๆอยากทราบไหมคะ อ่าวันนี้คุณครูจะมาทำการทดลองในชื่อตอนว่าน้ำร้อนน้ำเย็นอ่า เด็กๆอยากทราบใช่ไหมคะว่าน้ำร้อนกับน้ำเย็นเนี่ยจะสามารถทำการทดลองสนุกสนุกอะไรได้บ้างอ่าแต่ก่อนอื่นเด็กๆต้องตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจดูด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กๆต้องทำใบงานท้ายคลิปแล้วส่งรูปมาให้คุณครูดูทางไลน์ด้วย และและและในตอนนี้เด็กๆต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ เพราะน้ำร้อนอาจจะทำให้เด็กๆเกิดอุบัติเหตุได้ และอาจจะทำให้เกิดแผลผุพองได้นะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำร้อนเนี่ยไปโดนตัวเด็กๆอ่ะงั้นเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ เราก็ได้รู้ถึงอุปกรณ์ในการทดลองน้ำร้อนน้ำเย็นกันแล้วใช่ไหมล่ะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะเตรียมขวดแก้วแบบนี้เอาไว้สองขวดนะคะอ่าและลูกโป่งสองใบ ซึ่งน้ำร้อนคุณครูจะให้แทนด้วยลูกโป่งสีแดงและน้ำเย็นคุณครูจะให้แทนด้วยลูกโป่งสีน้ำเงินโอเคนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาทำการทดลองวิทยาศาสตร์กันเลยว่าระหว่างน้ำร้อนหรือน้ำเย็นที่จะทำให้ลูกโป่งที่คุณครู ใส่ลงไปใน ขวดแก้วแบบนี้จะลุกขึ้นมาได้แบบนี้อ่า เด็กๆคิดว่าจะเป็นน้ำเย็นหรือน้ำร้อน น้ำร้อนหรือน้ำเย็นคะเด็กๆอ่าถ้าเด็กๆอยากดูการทดลองแล้ว งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะเด็กๆ คุณครูก็จะใส่ลูกโป่งนะคะ ลงบนฝาขวดแบบนี้ เอาครอบฝาขวดไว้เลยนะคะ ครอบฝา ขวดไว้แบบนี้นะคะ โอเคค่ะเด็กๆ คุณครูก็ครอบสีแดงที่แทนด้วยน้ำร้อนเสร็จแล้ว งั้นเรามาครอบสีฟ้าที่แทนด้วยน้ำเย็นกันเลยค่ะ โอเค โอเค เด็กๆก็จะได้แบบนี้ โอเคค่ะเด็กๆ งั้นเรามาลองน้ำเย็นกันก่อนเลยนะคะ ว่าน้ำเย็นเนี่ยจะสามารถทำให้ลูกโป่งเนี่ยชูขึ้นมาแบบนี้ได้หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเอาน้ำร้อนออกก่อนนะคะ โอเค นี่ อันนี้คือน้ำเย็น ดูสิคะคุณครูเนี่ยใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ กลัวเด็กๆจะไม่รู้ว่าอันนี้คือน้ำเย็น โอเค งั้นเรามาลองกันเลยค่ะ นับหนึ่งสองสาม ว้าว หมดเลยค่ะเด็กๆ คุณครูเทน้ำหมดกะละมังเลย ลูกโป่งก็ยังไม่ลอยขึ้นมา เด็กๆดูสิคะ ลูกโป่งไม่ลอยขึ้นมา แต่ว่าลูกโป่งทำไมคะ ลูกโป่งทำไมคะเด็กๆ ลูกโป่ง เด็กๆเห็นไหมคะ น้ำเย็นทำให้ ลูกโป่งโดนดูดลงไปในขวดค่ะ อ่า เด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ อ่า นี่ นี่คือน้ำเย็น อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาลองน้ำร้อนกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ถึงคิวของพี่น้ำร้อนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าพี่น้ำร้อนเนี่ยจะสามารถทำให้ลูกโป่งเนี่ยชูขึ้นมาแบบนี้ได้หรือเปล่า อ่า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่เด็กๆต้องระวังด้วยนะคะ น้ำร้อนอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ อ่า นับหนึ่งสองสาม โอ้ยเด็กๆ เด็กๆเห็นที่ลูกโป่งไหมคะ ว้าว เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆเห็นไหม ว้าว น้ำร้อนทำให้ลูกโป่ง ลอยตัวขึ้นมาได้แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ส่วนพี่น้ำเย็นทำให้ลูกโป่ง ดูดหดลงไปด้านล่างด้วยค่ะ แล้วค่ะเด็กๆเป็นยังไงคะเมื่อตะกี้การทดลอง น้ำร้อนน้ำเย็นโดยคุณครูเนี่ยใส่ลูกโป่งลงไปและสีฟ้าคุณครูแทนด้วยน้ำอะไรคะ เก่งมากคุณครูแทนด้วยน้ำเย็น และสีแดงคุณครูแทนด้วยน้ำ ร้อนอ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าน้ำร้อนหรือน้ำเย็นที่ทำให้พี่ลูกโป่งลอยขึ้นมาได้นั่นก็คือน้ำเก่งมากค่ะนั่นก็คือน้ำร้อนนั่นเองทำให้พี่ลูกโป่งลอยขึ้นมาได้ดูสิคะคุณครูเนี่ยไม่ได้เป่าเลยคุณครูแค่เทน้ำร้อนลงไป พี่ลูกโป่งก็ลอยตัวขึ้นมาส่วนพี่น้ำเย็นคุณครูเนี่ยก็แค่เทน้ำเย็นลงไปแล้วลูกโป่งเนี่ยมันก็ดูดกลับเข้าไปในขวดแบบนี้เลยค่ะเป็นยังไงล่ะคะเด็กๆแค่เรามีน้ำร้อนแค่กับน้ำเย็นแล้วก็ลูกโป่งแค่นี้เราก็ทำการทดลองสนุกสนุกได้แล้ว เออถ้าเด็กๆคิดว่าการทดลองสนุกสนุกในน้ำร้อนกับน้ำเย็นของคุณครูแทมจะหมดแล้วเด็กๆคิดผิดแล้วค่ะคุณครูแทมยังมีการทดลองน้ำร้อนและน้ำเย็นมาอีกหนึ่งอย่างถ้าเด็กๆอยากดูแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะคุณครูแทมเต็มเตรียมแก้วใบเล็กแบบนี้เอาไว้สองใบนะคะเดี๋ยวแก้วฝั่งนี้คุณครูแทมจะให้เป็นน้ำเย็นนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูแทมจะดูดน้ำขึ้นมาก่อน นี่ก็ใส่ลงไปเลยค่ะใส่อีกสักหนึ่งนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะการทดลองในครั้งนี้เด็กๆต้องระมัดระวังหรือไม่เด็กๆก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะเพราะว่าน้ำร้อนเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายได้อ่าแก้วนี้คุณครูขอเป็นน้ำร้อนแล้วกันนะคะเด็กๆนี่ นี่น้ำร้อนเด็กๆต้องระวังนะคะ อ่าเดี๋ยวเด็กๆจะดูกันไม่ชัดว่าอันไหนคือน้ำร้อนหรือน้ำเย็นงั้นคุณครูขออนุญาตใส่สีผสมอาหารนะคะน้ำเย็นคุณครูจะเอาเป็นสีฟ้าแล้วกันโอเค โอเคค่ะเด็กๆอันนี้คุณครูก็น้ำเย็นใส่สีฟ้าแล้วนะคะและน้ำร้อนคุณครูขอใส่เป็นสีส้มแล้วกันค่ะ โอเค ขอใส่อีกสักนิดเด็กๆจะได้เห็นได้ชัดนะคะ โอเคค่ะเด็กๆ อ่างี้เด็กๆก็เห็นชัดแล้วนะคะว่าน้ำเย็นคือสีฟ้าและน้ำร้อนคือสีส้ม งั้นเราไปดูการทดลองกันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องระมัดระวังหรือถ้าเด็กๆทำไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เด็กๆก็หากระดาษที่แข็งๆได้แบบนี้นะคะ มา แล้วก็นำน้ำร้อนเนี่ยประกบลงแบบนี้ค่ะ อ่า ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องระวังนะคะ อ่า พร้อมแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม อืม แล้วก็ ประกบเอาไว้ให้ตรงกับแก้วด้านล่างแบบนี้ อ่า ถ้าเด็กๆคนไหนพร้อมแล้ว เรามาช่วยกันเอาออกแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ว้าว เป็นยังไงคะเด็กๆ เด็กๆดูสิคะ น้ำสี ส้มไม่ลงไปกับน้ำด้านล่างเลยค่ะ งั้นทำให้เรารู้ว่าน้ำร้อนจะทำให้เราลอยขึ้น นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การทดลองน้ำร้อนและน้ำเย็นของเด็กๆสนุกกันไหมคะ สนุกกันใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเราลองมาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า น้ำร้อนหรือน้ำเย็นคะที่ทำให้ลูกโป่งเนี่ย ลอยชูขึ้น นั่นก็คือน้ำ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือน้ำร้อนนั่นเอง แล้วน้ำอะไรคะที่ทำให้ลูกโป่งเนี่ยโดนดูดลงไปด้านล่างนั่นก็คือน้ำ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือน้ำเย็น และเด็กๆก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าน้ำร้อนเนี่ยมันจะลอยอยู่ด้านบนจะไม่ลงไปปนกับด้านล่าง นั่นก็เหมือนกับที่เด็กๆเห็น บอลลูน อ่า เด็กๆก็เห็นบอลลูนไหมคะ เขาต้องจุดไฟเพื่อที่จะลอยขึ้นด้านบนได้ งั้นก็หมายความว่าความร้อน งั้นจะทำให้เราลอยขึ้นด้านบนได้ เก่งมากค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะ สนุกกันไหมคะอ่าอ่าอ่าและอย่าลืมทำใบงานท้ายคลิปแล้วส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแทมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ